สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมารับชมเหรียญหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิงรุ่นแรกเนื้อทองคำ ซึ่งเป็นที่สุดของความหายาก และไม่มีใครเคยได้เห็น เพราะ ไม่มีใครอยากเอามาให้ท่านดู หรอกถ้าไม่ใช่ผม ผมอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันสักครั้งหนึ่งในชีวิต ว่าเหรียญเนื้อทองคำ ที่สวยและงดงาม มีอยู่ เพื่อเป็นบุญและวาสนา ของพวกท่านด้วยที่ได้ รับชมเหรียญนี้ และเป็นบุญวาสนาของผม ที่มีเหรียญนี้ไว้ในครอบครอง ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูการแกะของช่าง สมัยก่อน ซึ่งเป็นการแกะที่งดงามมาก สำหรับช่างในสมัยนั้น อุปกรณ์ในการแกะเหรียญทุกอย่าง ล้วน ไม่มีความทันสมัย แต่ช่างแกะเหรียญนี้ได้งดงามจริงๆ ผมอยากให้เพื่อนๆมาดู ตำหนิในเหรียญหรือธรรมชาติของเหรียญในการต่อของเส้นยันแต่ละจุด ผมอยากให้เพื่อนๆมารับชมไปพร้อมกัน ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดู ใบหน้าขององค์พระ ซึ่งผมดูกี่ครั้งก็มีความสุข และผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนก็จะมีความสุขกับผมด้วยในการได้รับชม เหรียญนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆดู ในตาขององค์พระ จะคมมาก เป็นเส้น แหลมๆวิ่ง มาจนจมูก และ ริมฝีปากของท่าน ทั้งสองฝั่ง จะมีเส้นเล็กๆวิ่งที่มุมปากของท่านด้วย ความคมใบหู เส้นคอ หรือเม็ดพระศก จะมีความคมชัดมาก และ ลายเส้นขอบพิมพ์ด้านใน ตรงปลายเกศของพระ จะมีเส้นแตะ เล็กๆเหมือนปลายเข็มตรงนี้1จุด และเส้นสังกติผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ จะเป็นเส้นที่นูนขึ้นมาและคมมาก คือตรงนี้1จุด และเส้นสังกติ ด้านใน จะมีเส้นเล็กๆบางๆวิ่งเกือบทั้ง เส้นของสังกติเลย เหรียญนี้จะดูยากหน่อยเพราะเป็นผิวเนื้อทองคำ ผิวพระจะสะท้อนแสงมาก และผมอยากให้เพื่อนๆดูเส้นสเกลตรงแขนขององค์พระ เส้นจะวิ่งลงมาโค้งลงมาและมาชนที่สบงของพระสาวก ตรงนี้คมๆเลย1เส้น และ ใต้แขนของพระสาวกก็มีเส้นแตะคมๆสองเส้นเหมือนแม่น้ำสองสายวิ่งมาบรรจบกัน ตรงนี้คมๆด้วย1จุด และ ใต้คาง ของพระสาวกจะมีเส้นสเกล เล็กๆคมๆวิ่ง โค้งๆ1เส้น ลงมาที่เส้นคอ ตรงนี้ด้วย1จุด ผมอยากให้เพื่อนๆได้สังเกตดูให้ดีๆและจุดต่อไป ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูที่ฐานของพระสาวก จะมีเส้นสเกลแตะด้านข้างทั้งสองฝั่งคมๆซึ่งเส้นพวกนี้เหรียญเก๊ถอดไม่ติดแน่นอน และเส้นแตะ ที่ใต้อาสนะ ฐานบัวขององค์พระ ก็จะแตะเกินเส้นขอบบังคับพิมพ์ด้านในมา ตรงนี้1เส้น และตรงนี้อีก1เส้น และตรงนี้จะมีเส้นคมๆวิ่ง1เส้นด้วย ผมอยากให้เพื่อนๆได้สังเกตหลายๆจุด และกำไลข้อเท้า ขององค์พระก็ มีเส้น คมๆลงมาถึง ด้านล่างข้อเท้าด้านล่างเลย เส้นแขน ใต้แขน ฝั่ง ซ้ายขององค์พระ จะมีเส้นสเกลเล็กๆคมๆวิ่งอยู่1เส้น และผมจะให้เพื่อนๆได้ดู ตัวหนังสือ ตัวหนังสือช่างจะแกะได้คม และมีมิติ จะมีเส้นแตะอยู่ที่ ตัวรอเรือ ตรงนี้1เส้น ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูการต่อยันของ ช่าง และปลายรอเรือก็มีเส้นวิ่งคมๆไปถึงสระอะ ตรงนี้1เส้น ซึ่งเป็นเส้นที่คมมาก และตัวพอพาน จะมีเส้นซ้อนกัน2เส้น ตรงนี้1จุด และ ที่ตัวทอทหาร ตรงนี้ก็มีเส้นแตะคมๆวิ่งขึ้นไป1เส้นอีกด้วย และผมจะให้เพื่อนๆมาดูที่ ตัวยอยักษ์ หัวของยอยักษ์ จะเป็นเม็ดคมๆเด้งๆ1เม็ด และมีเส้นแตะคมๆวิ่ง ยาวไปถึงตัวไม้หันอากาศของ คำว่ารัฐ ตรงนี้คมๆ1จุด ผมอยากให้เพื่อนๆได้สังเกตไว้ดีๆ คมมากเพราะเป็นเนื้อที่นิ่ม และความคมก็ยิ่งชัด และตัวนอหนู จะมีจุดเลอะๆอยู่ที่ นอหนูตรงนี้1จุด เลอะๆเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ และ ผมอยากให้เพื่อนๆดู ตรงกอไก่ ของคำว่ายก จะมีเส้นแตะคมๆตรงที่โค้งลงของกอไก่ข้างในหนึ่งเส้น ซึ่งเป็นเส้นที่คมมาก ตรงนี้เลย และ ผมจะให้เพื่อนๆดู ที่ปลายมือของพระสาวกด้านซ้ายจะมีเส้นแตะวิ่งคมๆไปจรดจมูกตรงนี้หนึ่งเส้นซึ่งเป็นเส้นที่คมมาก และผมจะให้เพื่อนๆได้ไล่ไปดูต่อไป ข้างฝั่งนี้ ใต้ฐานอาสนะจะมีเส้นแตะคมๆวิ่งลงมา จนถึงขอบบังคับพิมพ์ด้านนอก หนึ่งเส้น และเส้น ใต้หัวเข่า ขององค์พระจะมีเส้นคมๆวิ่ง อยู่หนึ่งเส้นผมอยากเพื่อนๆสังเกตให้ดีๆเพราะความรู้ของผม วันนี้ผมว่าได้ถ่ายทอดให้พวกท่าน ได้รู้กันหมดแล้ว และปลายเท้า ขององค์พระ ที่อุ้งเท้าขององค์พระ จะมีเส้นแตะคมๆวิ่ง ตรงนี้หนึ่งเส้นและตะแยงขึ้นไปตรงนี้นิดหนึ่งด้วย นี่ เดี๋ยวผมจะตะแคงเหรียญให้พวกท่านได้ดูนี่ พวกท่านเห็นไหม เป็นเส้นที่คมมาก และเส้นในสังกติ นี่จะวิ่งทับซ้อนกัน คมๆถ้าหากเหรียญไม่สวยท่านไม่มีทางได้เห็นแน่นอน และจุดสำคัญในเหรียญ ผมอยากให้ท่านพวกท่านได้ชม จุดนี้กันซึ่งเป็นตำหนิในเหรียญ รุ่นแรก ที่ใครไม่เคยบอกพวกท่าน ตรงนี้หนึ่งเส้น และ เส้นแตะบางๆ จากหัวไหล่ขององค์พระ ไปจนถึงทอทหาร ตรงนี้ ผมถือว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดในเหรียญ นี่เลยคมๆ บางๆคมๆเลย เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้านหลังของเหรียญ ผมอยากเพื่อนๆได้ดู 1เป็นเหรียญห่วงเชื่อม และหูปลิ้นเป็นธรรมชาติ ผมจะให้เพื่อนๆไล่ดู ตั้งแต่ยันตัวนี้ จะมีเส้นเตะคมๆวิ่งตัด วงกลมตรงนี้หนึ่งเส้น ซึ่งเป็นเส้นที่คมมาก นี่เลย นี่ และจุดต่อไป ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ชม ตัวหนังสือ ด้านหลังปลายหัวของดอเด็กจะมีเส้นเตะคมๆ เป็นติ่งแหลมๆนิดหนึ่งบนหัวของดอเด็ก และตัวนอหนู จะมีเส้นที่แกะซ้อนกันตรงนี้หนึ่งจุด และไม้อ่านอากาศ จะแกะเส้นซ้อนกัน ซึ่งมีมิติ และความคม ผมอยากให้ท่านได้ดูปลายหางของตัวไม้อ่านอากาศจะมีเส้นแตะคมๆวิ่งยาวขึ้นไป ซึ่งคมมาก และยอผู้หญิง ผมอยากให้พวกท่านได้ดูการต่อยัน ตรงนี้ จะเป็นการต่อยัน การแกะ ที่เราสามารถดูกันได้ จะมีติ่งเกิน มาถึงหัวของยอผู้หญิง ตรงนี้นิดนึง จะไม่เสมอกันทีเดียว และตัวจอช้าง ผมอยากให้ท่านดูการต่อยันตรงนี้ ช่างจะแกะโค้งลงมาตรงๆ จะแกะตรงๆลงมา เป็น ตัวขอไข่ และจะวน และจะต่อตรงนี้ขึ้นไป วนเป็นหัวจอช้าง และจะแกะหางขึ้นไปอีกหนึ่งที และสระอิ จะมีเส้นแตะคมๆวิ่งตรงนี้หนึ่งจุด และเส้นจะซ้อนกันเป็นมิติ นี่ผมอยากให้พวกท่านได้สังเกต เพราะนี่คือเหรียญที่สุดแล้ว ในบรรดาเหรียญพระพุทธ ท่านดูได้ทุกจุด และนำไปต่อยอดกันได้ด้วย จะมีเส้นแตะ คมๆที่หัวของกอไก่ตรงนี้หนึ่งจุด ไม่เก๊ไม่มีทางต่อติดแน่นอน และข้างงองูจะมีเส้นแตะคมๆตรงนี้หนึ่งเส้น ซึ่งเป็นเส้นที่คมมาก และตัวอี ก็มีการแกะ ได้คมทั้งสองตัว ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดู และ คำว่าสุ จะมีเส้นแกะคมๆที่ปลายหัว ของตัว สอเสือ หรือในยันภาษาขอม เรียกว่าสะ และมีการต่อตัวอุลงมาตรงนี้ จะเป็นเส้นคมๆ และอยากให้พวกท่านได้ดูยันภาษาจีน จะมีการปั๊มซ้อนคมๆ และมี เนื้อเกิน ตรงนี้หนึ่งจุด เป็นเส้นแต่เล็กๆหนึ่งจุด และตรงนี้ อีกหนึ่งจุดคมๆ และตรงนี้ก็มีเส้นเนื้อเกินหนึ่งจุดคมๆเหมือนกัน ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตการต่อยัน หรือธรรมชาติของพระเหรียญ ที่ได้ผ่านการแกะ ทุกอย่างจะมี มิติ และจุดสุดท้าย ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูข้างเหรียญ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้จะเป็นข้างเลื่อยเท่านั้น ผมอยากให้ท่านดูข้างเลื่อย ที่เป็นเนื้อทองคำ ช่างจะเลื่อยได้ ผมว่า พิถีพิถันมากในการเลื่อยเหรียญนี้ ช่างจะเลื่อยได้ ดีมาก ระยะการเลื่อยก็เท่าๆกัน ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดู นี่ ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ นี่คือการเลื่อย และวันนี้ ผมก็มีสาระดีๆ และ ความงดงามขององค์พระมาให้เพื่อนๆได้ดูเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆชอบกดไลค์หากว่าใช่ให้กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสาระดีๆในครั้งต่อไปด้วย และถ้าใครมีเหรียญ ตรงอย่างที่ผม ได้ถืออยู่ เหรียญนี้ เนื้อทองคำผมสตาร์ทให้30 ล้าน ถ้าเข้าเกียร์แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบคุณครับ